เอา อ้าวแนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
ครับผมผมคฑาเพชรสิงห์มาวินครับผม
หรือว่าคฑาเพชรห้างทอง
ครับผมคฑาเพชร
เป็นไงรอบนี้เราซ้อมอยู่สิงห์มาวิน
ครับผม
อยู่กี่ปีแล้วสิงห์มาวินเนี่ย
ก็อยู่ปีสองปีแล้ว
ปีสองปีนะ
ครับผม
เรานี่มวยสไตล์ไหน
มวยเข่าครับ
มวยเข่าคู่ต่อสู้อะ
คู่ต่อสู้มวยหมัดมวยบู๊ครับผม
วันนี้เราเจอกับไปมวยใต้ด้วยกันดิ ใช่ไหมเจอใครวันนี้
เจอยอดมนุษย์ครับ
เขาเตี้ยกว่านะ
ครับผม
แต่ไม่เคยชก
ไม่เคย
เขาเลิกเขาประเภทเดินบี้เดินชนเนี่ยวันนี้อะ
ครับผม
เราอะไรไปแก้เขาไปสู้เขา
ก็ดูกันบนเวทีได้เลยครับ
บนเวทีของเรานี่คือประเภทเข่า
เข่าครับผม
เข่าล้วนๆ
ครับผม
เข่าหน้าเดียว
ครับผม
เข่าหน้าเดียวนะน้ำหนักปล่อยๆสูง
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสอง
อายุปีนี้
สิบหกครับ
ผลงานสองไฟต์ชกกับใครบ้าง
สองไฟหลังแพ้น็อกลูกช้างครับผม
ที่ไหน
ที่ บุรีรัมย์ครับผม
อ่าแล้วก็
ชนะคะแนนเสาเพชรเกษมครับ
เสาเพชรเกษมพิกัดเท่าไหร่สองไฟต์นะ
ร้อยสิบหกครับผม
แล้ววันนี้
ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกเหมือนกันเวทนี่โอเคไหม
โอเคครับ
ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป
ครับผม
พอดีคำนะ
ครับ
อ่าวันเช้าเหยียบตาชั่งเป็นไงครั้งแรก
เกินอยู่จุดสี่ครับ
ก็วิ่งแป๊บเดียว
ครับผม
สบายสบาย
ครับ
วันนี้ที่ที่สิงห์มาวินนี่เขามีเสียหนึ่งเขามีอะไรอาจุงอาชีพไม่คิดว่า หรือยังไม่รู้ ต้องพันมือพันไม้ก่อน
ครับผม
เอ้าเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
จังหวัดอุดรครับ
อุดรนะคนอุดรไปอยู่ค่ายสิงห์มาวินนี่น้อยนะเต็มที่ไม่เกินสามคนในค่ายนี้
ครับผม ครับ
ที่เหลือแรงใต้พี่อ้าวฝากแฟนคลับนะครับ
ครับผมผมคฑาเพชรสิงห์มาวินครับ ไฟนี้จะทำเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม
ครับผม
อุดรเอาใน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 ครับ
สวัสดีครับยอดมนุษย์นายกเอท่าสาร
วันนี้พิกัดร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบหกครับ
มาเกินไหมเท่าไหร่
มาพอดีเลยครับ
พอดีนะฮะวันนี้เจอกับคฑาเพชร
ครับ
เคยชกกันยัง
ไม่เคยครับ
เราซ้อมอยู่ที่
สอโชคมีชัยครับ
เป็นไงครูปังครูซ้อมเพียบ
เปียบครับ
กี่วันรอบนี้
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์เราเป็นมวยสไตล์ไหน
มวยเข่าครับ
และคฑาเพชร
มวยเข่าเหมือนกัน
เข่าชนเข่านะ
ครับ
เราเอาเข่ามาสู้เขาวันนี้นะเอาเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆอ่าปีนี้อายุ
ห้าสิบหกครับ สิบเจ็ดครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างสองไฟต์ชกใครบ้าง
ชนะไฟเอ็นชนะนิติเดช
อ่าร้อยเท่าไหร่บ้างอ่ะ
ร้อยสิบเจ็ดกับร้อยสิบหก
พิกัดที่ชอบเท่าไหร่
ร้อยสิบหกนี่
อ่าเป็นคนจังหวัด
นครศรีครับ
อ่าฝากแฟนคลับในวันนี้ พี พี ที วี สามสิบหก
ฝากพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมไป ไปดู